สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
คุณผู้ชมเคยไหมครับ กินข้าวอยู่ดีๆ ก็เกิดอาการสำลักขึ้นมา บางทีมันมีบางจังหวะที่เราเกิดการสำลักขึ้นโดยไม่ตั้งใจ การสำลักอาหารเนี่ยอาจทำให้ถึงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special นำเรื่องราวการช่วยเหลือเมื่อเกิดอาการสำลักอาหารมาไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ ที่ลำคอเรา จากนั้นจะผ่านลงไปสู่อวัยวะสองอย่าง ต้องผ่านท่อ ที่เรียกว่าหลอดลมกับหลอดอาหารเป็นสองท่อที่ตั้งคู่กันนะครับ หลอดลมอยู่ด้านหน้าที่เราคลำได้กระเดือกเลยนะครับก็จะเป็นช่องทางของหลอดลมนะครับและหลอดลมนั้นจะพาลมจากที่เราหายใจอากาศเข้าไปเนี่ยลงสู่เนื้อปอด ไปที่ถุงลมปอดเลย แต่อีกหลอดหนึ่งคือหลอดอาหารครับอยู่ด้านหลังกว่า นะครับ ซึ่งจะทำให้พาอาหารที่เรากลืนเอื้อกลงไปเนี่ย ลงสู่กระเพาะอาหารได้ นะครับ สองหลอดเนี่ยครับเป็นท่อที่อยู่คู่กัน จากลำคอเราลงไปถึงยอดอกแล้วก็ลงสู่กระเพาะ อีกท่อหนึ่งลงสู่ปอด แยกกัน การต้องการใช้คือ ท่อหลอดลมก็ต้องการได้ลมไง <laughs> ชื่อหลอดลมอยู่แล้ว
ครับ
อีกท่อชื่อหลอดอาหารก็ต้องการได้หลอดอาหารเท่านั้นนะครับ เอาอาหารไปใส่ที่หลอดลมไม่ได้ครับไม่ได้เกิดปัญหามากเลยก็เกิดอุดตัน การสำลักอาหารจึงเป็นวิธีการที่ร่างกายนะครับจะคอยป้องกันไม่ให้มันเข้า ถ้ามีเศษอาหารเล็กๆนิดหน่อย เข้าผิดท่อ เราจะไอออกมาสำลักออกมานะครับเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบของร่างกายในการที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นได้ นี่ครับคืออาการสำลักอาหาร มักจะเกิดจากการที่เรากินแบบร่าเริงสบายมากกำลังเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่ กินไปคุยไปพูดไป จังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะที่มีโอกาสที่ทำให้อา อาหารลงผิดทางได้
อืม
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายลงไปทางช่องลมได้ ก็จะเกิดอาการไอนะครับ แล้วก็ คนสูงวัยจะมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้บ่อยขึ้น
อ๋อ คุณพ่อครับ แล้วไอ้สองท่อเนี่ยนะฮะ มันอยู่ใกล้กันเหลือเกินครับ มันมีอะไรมาปิดมากั้นมาช่วยบังของการกลืนของเราไม่ให้อาหารมันเข้าผิดช่องได้บ้างไหมครับ
คำถามที่ดีมากเลยครับธรรมชาติก็ฉลาดและรู้เท่าทันด้วยว่าไอ้สองท่อมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยเดี๋ยวมันลงผิดทางแน่เลยเธอ ก็เลยสร้างฝาปิดไว้ ให้กับหลอดลมอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
หลอดที่เอาลมลงสู่สู่ปอดเนี่ยมีฝาปิดเหมือนกับฝาหม้อข้าวที่แม่เราทำที่ครัวนั่นแหละ
ไอ้หลอดด้านหน้าคือหลอดลมมีฝาปิดอยู่ ไอ้หลอดอาหารอยู่ด้านหลัง อันเนี้ยร่างกายบอก อ้อ ไม่ต้องสร้างอะไรปิดหรอก เพราะมันปิดหลอดลมไว้แล้ว คราวนี้กระบวนการครับคุณพ่อ เวลาสมมุติเรากินข้าวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมีความสุข จะกลืนเข้าไปเนี่ย มันเปิดมันปิดกันยังไง มันแบ่งช่วงทำงานกันยังไงครับ
ครับเมื่อเรากลืนอาหาร หลอดลมจะถูกปิดฝาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเศษเล็กเศษน้อยหลุดเข้าไปในท่อของลม ก็ที่ว่าหลอดลมนะห้ามอาหารลงไปห้ามเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านที่ท่านกลืนอาหารอยู่ ท่อนี้จะปิดฝาข้างบน เมื่อไหร่ท่านจะพูด มันจะเปิดฝาเพราะเอาลมจากปอดออกมาเพื่อพูดเสียงฉันรักเธอเธอรักฉันนะครับต้องเปิดฝาได้ แสดงว่าเมื่อไหร่ท่านท่านพูดท่านหายใจออกหายใจเข้า ฝาจะเปิดให้ลมผ่านเข้าไปได้ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านกินเกี่ยวกับอาหารอาหารเนี่ยเป็นการกลืนๆเนี่ยครับ มันจะปิดฝาไว้ เอาใหม่นะครับถ้าท่านเกิดกินไปพูดไปลองนึกดูสิครับ
โอ้อร่อยเหลือเกินมีความสุขโอ้สวัสดี
อ่า แล้วก็กลืนเข้าไปได้มันทำสองอย่างพร้อมกัน
<laughs> ใช่ไหมครับ
ทั้งกลืนทั้งพูด ฝาเลยต้องเปิดฝาปิดหลอดลมต้องเปิดไว้เพื่อให้เราพูดได้ จะจะคุยกับเพื่อนจะกับปาร์ตี้กันนะเฮฮากันเนี่ยนะครับแต่ปากอีกข้างหนึ่งก็เผลอกลืนน้ำละกลืนอาหารลงไปด้วย
อ๋อ
มันจึงมีทางที่จะลงผิดช่องได้นะครับโอกาสอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวร่างกายก็ตรวจจับโดยการให้มีปฏิกิริยาโต้ตอบโดยการสำลัก
อ๋อ
ไอ เป็นวิธีการที่ร่างกายใช้แต่บางครั้งบางคราว ถึงจังหวะที่เศษอาหารนั้นมันชิ้นโตมาก มันลงไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือเกิดอาการหนักเลยที่ต้องพูดถึงกันนะครับคือการที่จะมีการอุดตันของอาหาร
อืม
ในช่องหลอดลม เป็นช่องที่ลมจะต้องเข้า
ครับ
แต่อาหารดันไปอุดเอาไว้ อาจจะมีอาการอึกอึกอักหน้าเขียวหน้าแดงหายใจไม่ออกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในวินาทีเลยนะครับ การที่มีอาการเหล่านี้เราต้องนึกถึงเรื่องอาหารอุดตันที่ท่อลมจากการกลืนลงไปให้ได้ เพื่อช่วยชีวิตเพราะถ้าเป็นอย่างนี้ไปนานถึงสี่นาที ร่างกายก็จะเสียหายเพราะไม่มีลมเข้าสู่ปอดเลยนะครับ
ครับ
สมองจะขาดออกซิเจนจะเกิดปัญหากับชีวิตเราได้ แม้เมื่อท่านอยู่ใกล้ๆนั้นท่านต้องนึกถึงเรื่องของเศษอาหารติดหลอดลม เพื่อเข้าไปช่วยเขาให้ได้นะครับการช่วยเมื่อเศษอาหารติดหลอดลมนั้น จะต้องเข้าไปกอดด้านหลังของคนที่เป็น เราอยู่ด้านหลัง โอบกอดทางด้านหลัง เอามือสองข้างของเรามือไปกำไว้ในที่เดียวกัน มันก็สร้างหมัดหมัดหนึ่งนะครับเป็นหมัดเดียวสามัคคีกัน แล้วกดโชกเข้าไปที่ยอดอกนะครับแถวแถวยอดอกเนี่ยครับ กดโชกเข้าไปโชกเข้าไปโชกไม่ใช่ทุบนะครับโชกคือการดันเข้าไปอย่างเป็นจังหวะจังหวะ โชก โชก โชกเข้าไปอย่างนี้ครับจะเกิดแรงดันแล้วไปผลักเอาลมจากปอด จากถุงลมปอดให้มันดันเศษอาหารให้หลุดออกมาทางปาก
อืม
สวนกลับมาทางปาก จะได้ไม่อุดตัน อาศัยลมจากในเนื้อปอดเราเนี่ยครับที่มีอยู่เนี่ย ผลัก เศษอาหารออกมาจากการโชก โชก โชกด้านหน้าตรงยอดอกเนี่ยครับ
ทำสักกี่ครั้งดีครับคุณพ่อถ้าเกิดเจอเหตุการณ์หน้างานขึ้นมาจริงๆสำลักเฮ้ยดูท่าทางเหมือนหายใจไม่ค่อยคล่องแล้วเนี่ยเราเข้าไปโอบจากด้านหลังกำหมัดให้สบายๆแน่นๆเต็มที่แล้วก็ค่อยๆไม่ทุบแต่ดึงเข้าหาตัวเราคือโชกโชกโชกทำจังหวะประมาณไหนและทำสักกี่ครั้งดีครับมีช่วงพักไหมฮะ
ทำไปเรื่อยๆทำเป็นจังหวะ
ทำไปเรื่อยๆ
อย่าทำรัวๆนะครับทำให้เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ โชก โชก โชกเป็นจังหวะ ใจเย็นๆตั้งสติดีๆท่านสามารถช่วยชีวิตคนได้นะครับ เข้าโอบด้านหลังนี่ก็พูดนำไปแล้วนะครับต้องเริ่มจากเข้าโอบด้านหลังก่อนนะครับเพื่อให้มือเรามีกำลังในการที่จะดึงเข้ามา แล้วโชกเข้าไปตรงยอดอกตรงลิ้นปี่นะครับ ทำใจเย็นทำไปสิบครั้งสิบห้าครั้งยี่สิบครั้ง มันจะได้ผลขึ้นมาได้นะครับช่วยชีวิตได้ดีกว่าปล่อยให้เขาเสียชีวิตไปนะครับ
มีจุดสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับที่คุณพ่อบอกว่าจุดที่ควรจะโชกเข้าไปเนี่ยคือยอดอกถ้าเกิดว่าเราจังหวะนั้นมันตื่นเต้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากอาจจะใช้เป็นใต้ราวนมแถวๆนั้นสูงขึ้นมานิดหน่อยนะฮะตรงนั้นแหละครับเรียกว่ายอดอกนะครับเข้าจากด้านหลังโอบมือไปปุ๊บกำหมัดให้มั่นๆแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเป็นจังหวะ
ได้
จังหวะ จังหวะทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ต้องการจะทุบเพื่อให้เศษอาหารหลุดเพราะมันไม่หลุดนะฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือการ ดึงโชกเนี่ยมือเข้าไปเพื่อไปบีบเจ้าตัวแถวแถวปอดเพื่อให้ลมที่มันค้างอยู่ในปอดเนี่ยดันเศษอาหารออกมาจะได้หลุดออกมาได้ นะครับ โอ้คราวนี้ ถ้าเกิดว่าทำแล้วสำเร็จครับคุณพ่อเศษอาหารหลุดออกมา ดูแลผู้ป่วยยังไงต่อครับ
ก็รอดเลยครับ
รอดเลย
แล้วก็เศษอาหารต่างๆในปากก็เราก็ให้เขาค่อยๆบ้วนออกมาเพราะเขายังมีสติอยู่นะ
ครับ
ยังมีสติอยู่ไม่ได้หมดสตินะครับก็บ้วนมาให้เคลียร์ให้หมดจะได้สบายๆแล้วก็ดูอาการต่อสักพักหนึ่งถ้าสงสัยก็ส่งโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอดูต่อนะครับแต่ไงก็ตามแต่นะครับ เวลาคุณทำพวกนี้แล้วเนี่ยเวลาอาหารหลุดออกมาแล้วเนี่ยเขาจะยิ้มได้เลยนะ
อื ม จากหน้าเขียวหน้าแดงอยู่นะครับ จะ จะ จะฟื้นคืนกลับมาทันทีเลย คราวนี้ท่าทางครับคุณพ่อ หลายครั้งเวลาเกิดเหตุอะไรที่มันหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้นะฮะ หลายคนแถวๆนั้นมักจะตื่นเต้นแหละครับ หลายครั้งเราเคยจำว่าถ้าเกิดเราเจอผู้ป่วย ก็ให้นอนราบกับพื้น อาการนี้ไม่ควรใช่ไหมฮะ เราควรจะให้นั่งนั่งอยู่เป็นปกตินี่แหละ แล้วจึงเข้าไปทำท่าแบฮักโชกที่บริเวณยอดอกนี้ได้อย่างคล่องขึ้น
ครับ อยู่ท่าไหนทำท่านั้นเลยครับ
อืม เรามีเวลาเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเหตุการณ์สถานการณ์คนสำลักอาหาร แล้วบังเอิญอาหารมันชิ้นใหญ่ลงไปแล้วไปอุดทำให้เราไม่สามารถหายใจเข้าหายใจออกได้เนี่ย ถึงแก่ชีวิตได้เลย เรามีเวลา สี่ นาที อ้อมจากด้านหลัง กำมือกำหมัดให้มั่น แล้วก็โชกเข้าบริเวณยอดอกเป็นจังหวะ จังหวะ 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 ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเศษอาหารจะหลุด แล้วคุณพ่อครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดแล้วฮะ เรียกรถพยาบาลรอเลยไหมครับ
ระหว่างนั้นก็โทรไอ้เพื่อนๆโทรหนึ่งหกหกเก้า โทรไว้เลยครับ แจ้งว่ามีคนที่เศษอาหารติดหลอดลมนะครับก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือมาช่วย แล้วก็มาได้เร็ว เพื่อจะช่วยเราได้ เพื่อเสริมเราได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นล่ะครับคุณพ่อ อยู่คนเดียว ทำให้ตัวเองได้ไหมฮะ
ถ้ายังมีสติอยู่ก็ลองทำเลยครับกำหมัดสองข้างไว้ด้วยกันแล้วก็โชกตัวเองครับ ตรงลิ้นปี่นะครับ จะได้ช่วยตัวเองได้ระดับหนึ่ง แต่มันจะมีเวลาทำอยู่ไม่กี่นาที เพราะอีกสักพักหนึ่ง เราจะเริ่มหมดสติ นะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญ
โอเคครับ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกัน ป้องกันไว้ก่อนนั่นก็คือการกินอาหารเคี้ยวให้ละเอียด เวลาขณะที่กินก็อย่าไปพูด อย่าไปคุย อย่าเพิ่งสนุกสนาน กินก็กินให้เรียบร้อยก่อน เพื่อช่วยร่างกายนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่เรากินเข้าไป ตอนที่เราจะกลืนเนี่ยมันต้องกลืนลงหลอดอาหาร แต่หลอดอาหารนั้นมันอยู่ด้านหลังไม่มีฝาปิด หลอดลมอยู่ด้านหน้าและมีฝาปิดถ้าเราพูดไปด้วยกินไปด้วยกลืนไปด้วย ฝาปิดนี้มันเผยออาหารที่เคี้ยวไม่ละเอียดชิ้นใหญ่ลงไปอุดเกิดปัญหาแน่นอน ถ้าโชคดีได้ชิ้นเล็กก็เกิดอาการสำลักเป็นรีเฟล็กของร่างกายมนุษย์ แต่ถ้าโชคร้ายได้ชิ้นใหญ่เข้าไปอุดเกิดปัญหาใช้ท่า bear hug โอบจากด้านหลังแล้วโชกเป็นจังหวะจังหวะ พร้อมกันนั้นให้คนแถวๆนั้นโทรหารถพยาบาลรอไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่จริงๆสำคัญมากถึงแก่ชีวิต อยากจะให้คลิปนี้ถูก เป็นความรู้ที่แชร์แชร์กันออกไปนะครับ สามารถที่จะใช้เป็นความรู้ช่วยตัวเราเอง คนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนที่เรารักได้เป็นอย่างดีนะครับ จริงๆครับคุณพ่อ ไอ้เรื่องนี้เคยเป็นคลิปหนึ่งที่แพร่กระจายในโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะ ใน Facebook Facebook อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายว่า ไปกินข้าวแล้วเกิดอาการนี้บังเอิญว่าเด็กเสิร์ฟที่ร้านทำเป็น ช่วยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เลยทีเดียว เรื่องราวเหล่านี้จึงเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วควรจะเรียนรู้ไว้ฝึกไว้นะครับเผื่อบังเอิญไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดเราต้องทำเป็นนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุ่นใจใกล้คุณหมอในคลิปนี้นะครับติดตามว่าเราสองพ่อลูกมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังในท้องเรื่องยาวของเรานั่นคือ การกินอาหารเป็นยากินดีมีสุขร่างกายโอเคแล้วมันก็มีส่วนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือเกิดปัญหาได้เรียนรู้ไว้ทั้งสองแง่สองมุมเพื่อจัดการสุขภาพของตัวเราเองคนรอบข้างคนที่เรารักได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องลาจากกันไปก่อนติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ